ครับผม สวัสดีครับพี่เดช adejGsm อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ตามที่เคยแจ้งเอาไว้คลิปที่แล้วว่ามันจะมีตัวใหญ่มาอีกตัวหนึ่งนั่นคือตัวเบสนะครับ 495 นะครับ ตัวเครื่องดูดควันตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ หรือว่าเครื่องฟอกอากาศ เรียกว่าเครื่องฟอกอากาศเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เดชดูของเขาเนี่ยนะครับ จากที่รีวิวไปครั้งที่แล้วที่เป็นตัวเล็กนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเอาตัวใหญ่มา เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีบางคนอาจจะในร้านเนี่ยจะเป็นร้านใหญ่นะครับ แล้วก็มีโต๊ะช่างนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ห่วงใยสุขภาพของนะครับ คนรอบข้างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครอบคลุมนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับ แล้วก็ถือว่าพี่เดชเพิ่งเคยเห็นของเขาเป็นเจ้าแรกนะว่าตัวนี้บอกว่าเดซิเบลเท่าไหร่ ตัวนี้ เสียงหรือ noise จริงๆเนี่ยประมาณ 55 เดซิเบลนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับที่ ครอบคลุมแล้วก็สามารถ clean นะครับในส่วนของนะครับ อากาศหรือแม้แต่แบคทีเรียนะแม้แต่ PM 2.5 ก็ได้นะของเขาเนี่ยเขาโฆษณาอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ก็พื้นที่เดี๋ยวขอดูนิดนึง <laughs> แอบดูนิดนึงนะครับ2 5นะครับ258 ตารางเมตรต่อ H ต่อ 1 ชั่วโมง ก็เท่ากับว่า 258 ตารางเมตรเนี่ยภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถคลีนอากาศนะครับ หรือว่าดูดควันต่างๆ หรือว่ากำจัดค่า PM นะครับ หรือแม้แต่แบคทีเรียนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้ด้วยแบคทีเรียนะครับ ก็สามารถนะครับเป็น air filter นะครับ แล้วก็ฟอกอากาศนะครับ ในตัวของเขาเนี่ยนะครับภายใน 1 ชั่วโมง ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็ noise เนี่ย 55 เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว อธิบายตัว นี่ ให้ชมเสียงนิดๆกันนิดๆนิดๆอันนี้แค่ปุ่มเดียวนะนี่ปุ่มเดียวแค่เลื่อนมานิดนึงตัว เช่นเดิมต้องขอชมนะครับเบสเนี่ยเป็นยี่ห้อที่อยู่กับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือมานานนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับก็บางคนอาจจะมองว่ารูปลักษณ์ของเขานะครับ มันสีสันหรืออะไรเนี่ยมันดูแบบ เฉยๆนิดๆแต่ผมว่าไม่เชยแล้วนะเบสในยุคใหม่ผมว่าไม่เชยแล้วในความเรียบของเขาเนี่ยมันเป็น ความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะตัวถังเนี่ยแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ให้ตัว ท่อแบบนี้ไม่ใช่ท่อหดธรรมดาเป็นท่อหดเป็นท่อดัดโค้งแบบแข็งนะครับ แล้วก็ปลายตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านในเนี่ยถือว่าโอเคเลยด้านนอกเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งทนทานเลย เดี๋ยวเปิดดูด้านในนะครับ เดี๋ยวเปิดดูด้านใน ก่อนที่ไปดูด้านในปุ่ม คือเข้าใจง่ายไม่ต้องยุ่งยากเครื่องปรับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก เสียบปลั๊กเปิดตรงนี้นะครับ ก็หมุนเอาจะแรงหรือจะเบาเหมือนพัดลมแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับ นี่เสียง นี่แรงสุดแล้วแม็ก 55 เดซิเบลคือดังที่สุดของเขานะครับเดี๋ยวแรงดูดเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแต่ไปดูด้านในกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันก่อนข้างในของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปชม นะครับตอนนี้ดูที่ฝาบนนะครับฝาบนเนี่ยเราก็ขออนุญาตเปิดตัวนี้ออกมาฟืบนะครับฝาบนของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวกล่องแบบนี้เลยเวลาฟิลเตอร์เนี่ยนะครับเวลาเราซื้อไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับหรือว่าอย่างถ้าในมือถือก็คือเครื่องดูดควันของเราเราจะเรียกว่าเครื่องดูดควันเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่เราจะต้องหาซื้อเปลี่ยนระยะเวลาผมว่าแล้วแต่งานนะครับบางคนก็6 เดือนเปลี่ยนทีนึงบางทีก็1 ปีเปลี่ยนทีนึงนะครับก็ดูฟิลเตอร์เอาตรงนี้นะครับของเขาเป็นฟิลเตอร์กล่องใหญ่ขนาดนี้แน่นอนครับ แทนปอดเราได้แน่นอนนะกรองฝุ่นกรองควันแทนปอดเราได้แน่นอนนะครับเพราะด้านในเนี่ยนะครับ มีฟิลเตอร์ละเอียดตัวนี้นะครับมีฟิลเตอร์ละเอียดตัวนี้แล้วนะครับมีฟิลเตอร์ละเอียดที่เป็นตัวนี้นะครับหนาเลยนะครับแล้วก็ยังมีฟิลเตอร์ที่เป็นคาร์บอนนะครับลักษณะแบบนี้ข้างในอีกสอง โอ้เดี๋ยวก่อนนะอีก2อันด้านล่างเนี่ยถ้าดูเนี่ยอย่างนี้อ๋อมีตัวสูงอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในอย่างนี้ นะครับเท่ากับตัวนี้อีกตัวนั้นถ้าเกิดว่าบางคนประหยัดนิดนึงก็อาจจะเปลี่ยนแค่ชุดนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือบางทีแบบว่า1 ปีเราเปลี่ยนชุดใหญ่แบบนี้เลยก็ได้นะครับสิ่งสำคัญเนี่ยเวลาที่เราซื้อเครื่องฟอกอากาศหรือว่าเครื่องกรองอากาศหรือว่าเครื่องดูดควันเนี่ยคือแม่งหาซื้อไอ้ตัวฟิลเตอร์เนี่ยยากแล้วแม่งแพง <laughs> มันแพงเอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะครับพูดคำไม่เพอโทษที <laughs> มันแพงมันแพงมันแพงแต่ผมมองว่านะครับผมมองว่า6 เดือน1 ปีเปลี่ยนทีนึงนะครับก็ถือว่าช่วยปอดเราไปได้เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูด้านในนะครับด้านในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับด้านในเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์เช่นเดียวกันนะครับชมเชยเหมือนเดิมนะครับเป็นใบพัดขนาดใหญ่นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีสันนะครับสันของเป็นสันเกลียวของตัวใบพัดนี่นะครับเป็นสันแบบเป็นเหมือนขี้ปลาขึ้นมานะครับซึ่งสามารถดูดควันแล้วก็ดูด ฝุ่นละอองหรือว่าแม้แต่แบคทีเรียเนี่ยได้ดีนะครับมีแรงดูดพอดีพอสมควรอ่ะโอเคนะครับด้านในนะครับโครงสร้างแข็งแรงนะครับโครงสร้างแข็งแรงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วโครงสร้างแข็งแรงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็งานเนียบเลยนะครับไม่ใช่รุ่นที่บีบแล้วงอไปตามมือ <laughs> หรือไม่ใช่ว่ารุ่นที่หล่นแล้วบิดเบี้ยวนะไม่ใช่นะแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับคราวนี้ใส่กรองกลับเข้าไปฟึบนะครับโอเคอันนี้ใส่กรองถูกไหมโอเคลงล็อกเรียบร้อยนะครับใส่ฝากลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับเราไปลองนะครับตัวนี้ประกอบง่ายครับไม่ตัดต่อแล้วนี่ ไม่ตัดต่อแล้วเดี๋ยวลองให้ดูเลย นี่โอ้ยโทษทีนะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยขออนุญาตนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเล็กพอสมควรนะครับการที่จะเก็บภาพให้ทุกท่านเนี่ยเห็นทุกอย่างได้ครบเนี่ยนะครับก็น่าจะต้องประหยัดพื้นที่นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็นะครับเอาตรงนี้มาให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นนะครับการทำงานง่ายๆนะครับก็จะได้เห็นการดูดของเขาง่ายๆอ่ะโอเคปุ่มเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับเร่งแรงเบานะครับแค่นั้นเองหลักการคือเร่งแรงเบาแค่นั้นง่ายๆนะครับเหมือนเดิมครับ ยางสน ฮะยางสนมานะครับหัวแรงมานะครับยางสนหน้าที่ใช้ล้างหัวแรงขอเบานิดนึง ยางสนหน้าที่ล้างหัวแรงนะครับแล้วก็จะมีควันเยอะพอสมควรนะสามารถใช้ทดสอบให้ทุกท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ขีดแรกนะขีดหนึ่ง เห็นไหมครับ ห่างออกมาอีกนิดนึง ไม่แน่ใจเห็นควันกันไหม โอเคเห็นเนาะนะครับห่างๆลักษณะแบบนี้ก็ดูดเข้าไปหมดนี่ผมนั่งอยู่ใกล้ๆนะ จมูกไม่สามารถดูดควันได้นะโดนเครื่องฟอกอากาศเนี่ยแย่งไปหมดเลยนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มันแย่งควันไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ฟุ้งด้วยอันนี้ไม่ได้จ่อใกล้ๆนะถ้าจ่อใกล้ๆนี่จบหมดเลย นะถ้าจ่อใกล้ๆนี่ดูดไปหมดเลยนะครับนี่นะครับเห็นเลยชัดๆเลยนะครับอันนี้คือลักษณะนะครับของการทำงานของตัวเครื่องถือว่านะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ นะครับ ในราคาที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยอาจจะตัดสินใจซื้อทีเดียวเพราะว่าเราซ่อมมือถือเนี่ยเราไม่ได้ซ่อมแค่ปี2ปีเราซ่อมเป็น5ปี10ปีนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าอย่างตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่กับเราไปยาวนะครับยาวๆเลยนะครับแล้วก็ใช้มันแทนปอดของเราดีกว่านะครับเราอย่าเอาปอดของเราไปสูดไอ้พวกควันตะกั่วไอ้พวกคราบฟักคราบอะไรและยิ่งสมัยนี้นะครับฟัก มีหลายรูปแบบกลิ่นมันแปลกๆนะครับซึ่งบางทีกลิ่นแปลกๆเนี่ยแล้วก็ควันของมันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคือเข้าใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นแต่ในตรงนั้นเนี่ยมันมีสารอะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ save ตัวเราเองด้วยการใช้นะครับเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องดูดควันให้มันเป็นปอดแทนเราในลักษณะแบบนี้วันนี้ลากันไปก่อนฝากเบสด้วยนะครับยี่ห้อดั้งเดิมเก่าแก่นะครับ495เบส495ตัวใหญ่นะครับใช้ได้ทั้งร้านสวัสดีครับ
The city I'm from is covered with federals.